สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากอเมริกา มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The Prodigy เด็กจองเวร เรื่องราวสุดหลอนได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เมื่อพวกเขาพบว่าลูกชายมีพฤติกรรมประหลาดผิดกับเด็กทั่วไป พวกเขาจึงพยายามสืบหาความจริง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับนางเอกของเรานะครับ เธอมีชื่อว่าซาร่า ตอนนี้เธอกำลังจะไปคลอดลูกที่โรงพยาบาล โดยมีจอห์นสามีของเธอที่คอยดูแลอยู่ข้างๆ ในตอนนั้นจอห์นก็ตื่นเต้นมากๆ เขาพะโวเพเวไปมา จนเกือบจะลืมกุญแจรถ และในเวลา 4:40 ซาร่าก็ได้คลอดลูกชายตัวน้อย ซึ่งเขาก็ได้มีชื่อว่าไมล์เด็กตาสองสี ข้างหนึ่งสีฟ้า ส่วนอีกข้างเป็นสีน้ำตาล 8 ปีต่อมาไมล์ก็เริ่มโตขึ้น ซาร่าจึงได้ไปปรึกษาคุณหมอ เพื่อที่เธออยากจะเช็คว่าไมล์มีอะไรผิดปกติทางด้านสมองหรือเปล่า เพราะเขาเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆ แต่คุณหมอก็บอกนะครับ ว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย ในวันนั้นซาร่าก็ได้ไปออกเดทกับจอห์นและดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสุขมากๆ ทางด้านไมค์ที่อยู่บ้านกับพี่เลี้ยง เขาก็ได้ชวนให้เธอไปเล่นซ่อนหาด้วยกัน และในขณะที่เธอนับ1 ถึง 10 เธอก็พบว่าไมค์ยังไม่ไปแอบ แถมยังยืนจ้องเธอด้วยสีหน้าที่แปลกๆ พี่เลี้ยงจึงถามนะครับ ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นอะไร พี่เลี้ยงจึงเริ่มนับใหม่อีกครั้ง และรอบนี้ไมค์ก็ได้ไปแอบทันที เขาได้เข้าไปในห้องใต้ดิน และเขาก็ปิดไฟตรงบันไดทางเดิน พอพี่เลี้ยงได้ลงมาตามหาเขา จู่ๆสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเธอดันไปเหยียบเศษแก้ว ที่ถูกวางอยู่ตรงบันได และด้วยความที่เธอไม่ได้ตั้งตัว หัวของเธอจึงฟาดเข้ากับกำแพง จนได้รับบาดเจ็บสาหัส เมื่อซาร่ากลับมาที่บ้าน เธอก็ได้ถามกับไมค์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไมค์ก็บอกว่าไม่รู้ เขาได้ยินเสียงกรีดร้อง ในระหว่างเล่นซ่อนหา ตอนนั้นเขาทั้งพูดและร้องไห้ออกมา เมื่อซาร่าเห็นน้ำตาของลูก เธอจึงไม่ได้ทำอะไรต่อ พร้อมกับดึงเขาเข้ามากอด พอถึงตอนเช้า ไมค์ก็ได้แต่งชุดหัวกะโหลกผีและนั่งแกะฟักทองอยู่ที่หน้าบ้านฉากนี้เหมือนหนังจะทำให้เห็นนะครับว่าเขาเป็นเด็กสองบุคลิกเมื่อถึงกลางดึกในขณะที่ซาร่าหลับอยู่จู่ๆเธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาพอเธอพบว่าเจ้าฮารูล่าสุนัขของเธอมันมีท่าทีแปลกๆเหมือนมันจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างทางด้านซาร่าเธอจึงได้เดินเข้าไปดูในห้องของไมค์เพื่อที่เธอจะเช็คว่าเขาหลับสนิทหรือเปล่า และเธอก็บังเอิญเห็นว่าไมค์นอนละเมอไม่เป็นภาษาเธอจึงได้บันทึกเสียงเอาไว้ สักพักเขาก็รู้สึกตัวซาร่าจึงได้ถามว่าลูกฝันร้ายหรอแต่ไมค์ก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้ฝันร้ายเขาฝันดีต่างหากเช้าวันต่อมาไมค์ก็ได้ไปโรงเรียนตามปกติและในห้องก็มีกิจกรรมด้วยความที่เขาชอบสันโดษไม่ค่อยคบเพื่อนนั่นจึงทำให้เขาต้องอยู่คนเดียวแต่ด้วยกิจกรรมที่ต้องทำเป็นคู่เขาจึงได้เดินเข้าไปหาเด็กคนหนึ่งพร้อมบอกว่าเขาอยากจะคู่กับเฮลี่แต่เด็กคนนั้นก็ไม่ยอมเพราะงานของพวกเขากำลังจะเสร็จแล้วนั่นจึงทำให้ไมค์โกรธเด็กคนนั้นมากๆเขาได้เอาประแจทุบไปที่เด็กคนนั้นจนกระดูกหักสองท่อน เหตุการณ์นี้คุณหมอก็มองว่ามันร้ายแรงเกินกว่าเด็กอายุเท่านี้จะทำได้ คุณหมอจึงบอกกับซาร่าว่าไมค์ต้องได้พบกับจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการแทรกซึมพฤติกรรมเพราะตอนนี้อารมณ์ของเขามันแปลกๆและคุณหมอก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไร แต่คุณหมอก็สันนิษฐานว่าต้องมีใครในครอบครัวที่บังคับดูด่าเขาจนต้องทำให้เขาเก็บซ่อนอารมณ์แบบนี้พอซาร่าได้กลับมาที่บ้านเธอก็รีบมาถามกับจอห์นว่าเขาได้ตีลูกหรือทำพฤติกรรมไม่ดีหรือเปล่าแต่ทางด้านจอห์นก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย ขณะเดียวกันคุณหมอก็ได้เปิดฟังเทปที่ซาร่าได้บันทึกเสียงเอาไว้ และเธอก็เหมือนจะเจอบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ในคำพูดพวกนั้นในคืนเดียวกันซาร่าก็ได้เข้ามาในห้องของไมค์เพื่อที่เธอจะเช็คดูว่าเขาหลับสนิทหรือเปล่าและจู่ๆเธอก็แทบช็อกเมื่อไมค์ได้ละเมอพูดออกมาว่าเขาอยากให้เธอไปตายซะพอพูดจบเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาและเขาก็บอกว่ามีใครบางคนอยู่ในหัวของเขานั่นจึงทำให้ซาร่าไม่ได้ติดใจอะไรเพราะเธอคิดว่าเขาฝันร้ายเท่านั้นวันต่อมาซาร่าก็ได้ไปพบกับอาเธอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการแทรกแซงพฤติกรรมอาเธอร์ก็บอกนะครับว่าเขาได้ฟังคลิปเสียงจากคุณหมอแล้วซึ่งคลิปเสียงที่ว่ามันก็น่าตกใจมากๆเพราะมันไม่ใช่การละเมอพูดมั่วๆอาเธอร์ก็บอกว่าสิ่งที่ไมค์พูดออกมามันคือภาษาของชนเผ่าพื้นเมืองในประเทศฮังการีแต่มันก็แปลกที่คนบนโลกนี้สามารถพูดได้ไม่ถึง 400,000 คนเท่านั้นอาเธอร์จึงสันนิษฐานว่าในร่างของไมค์อาจจะมีดวงวิญญาณได้แทรกแซงอยู่และเขาก็บอกอีกว่าเมื่อนานมาแล้วที่ประเทศอินเดียมีเด็กชายคนหนึ่งอายุ6 ขวบเขาจำรายละเอียดของชาติก่อนได้อย่างแม่นทั้งสถานที่ตายหรือชื่อของญาติพี่น้องทุกๆคนและสาเหตุที่เขาจำได้คือเขามีเรื่องค้างคาคือการยังไม่ได้บอกลาแม่ของเขาและหลังจากบอกลาเสร็จเด็กคนนั้นก็ลืมเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นและเขาก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติซาร่าที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่เชื่อนะครับและเธอก็ไม่โอเค ที่มีคนมาบอกว่าลูกชายของเธอมีวิญญาณตนอื่นมาอยู่ด้วยตัดฉากกลับมาที่บ้านในขณะที่กำลังจะกินข้าวจู่ๆไมค์ก็ได้ชวนให้ซาร่ามาเล่นจ้องตาด้วยกันและในขณะที่พวกเขากำลังเล่นไมค์ก็ได้จ้องซาร่าด้วยสีหน้าที่แปลกๆพร้อมกับถูมือของเธอ และฮัมเพลงอะไรบางอย่างขึ้นมาอีกด้วย ซาร่าจึงได้ถามนะครับว่าลูกได้ยินเพลงนี้มาจากที่ไหน ไมค์ก็บอกว่าเขาได้ยินตอนที่แม่ร้องให้ฟังพอซาร่าได้รู้แบบนั้นเธอก็งงเพราะเธอไม่เคยร้องเพลงนี้เลย และในวันนั้นซาร่าก็เหมือนจะเห็นบางอย่างที่ประหลาดเธอเห็นว่าหน้าของไมค์ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเธอจึงตั้งสติแล้วเดินเข้าไปดูไกลๆแต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเธอจึงคิดว่าน่าจะตาฝาดไปเองเช้าวันต่อมาจอห์นก็ได้มาถามกับซาร่าว่าเห็นฮารูล่าสุนัขของเขาหรือเปล่าทางด้านซาร่าก็บอกว่าไม่เห็นนั่นจึงทำให้จอห์นได้ชวนไมค์ออกไปตามหาสุนัขด้วยกันแต่ดูเหมือนว่าตอนนั้นไมค์จะไม่สนใจในคำพูดของพ่อเขาเล่นเกมอย่างหน้าตาเฉยจอห์นจึงได้ดึงปลั๊กทีวีออกนั่นจึงทำให้ไมค์โกรธเขามากๆและในขณะที่พวกเขากำลังออกไปตามหาสุนัขจู่ๆไมค์ก็ได้พูดบางอย่างที่แปลกๆขึ้นมาเขาบอกว่าฮารูล่าได้ตายไปแล้วและอีกไม่นานทุกคนก็ต้องตายรวมไปถึงพ่อด้วย พอจอห์นได้ยินแบบนั้นเขาจึงสั่งให้ไมค์หยุดพูดแต่ไมค์ก็ไม่หยุดแถมยังพูดถึงเหตุการณ์ในตอนเด็กที่พ่อเคยถูกปู่ทำร้ายจอห์นก็โมโหมากๆเขารีบพาไมค์กลับมาที่บ้านและเขาก็ได้ไปถามกับซาร่าว่าเธอได้เล่าเรื่องในสมัยก่อนให้กับลูกฟังหรือเปล่าแต่ซาร่าก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้เล่า ในขณะที่พวกเขากำลังคุยกันจอห์นก็บังเอิญมองไปเห็นกล้องแอบถ่ายที่ถูกซ่อนอยู่ด้านหลังกรอบรูปเขาจึงเดาว่าไมค์น่าจะเป็นคนทำด้วยความโมโหจอห์นจึงตัดสินใจออกไปข้างนอกเพื่อจะสงบสติอารมณ์ตัวเองกลางดึกในคืนวันนั้นซาร่าก็เห็นว่าไมค์ได้ยืนอยู่ทางเดินเพียงคนเดียวเธอจึงบอกให้ลูกวิ่งเข้ามาหาและเธอก็ต้องตกใจ เมื่อเธอเห็นว่าไมค์ได้กลายเป็นผู้ชายคนอื่นแต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันก็เป็นเพียงความฝันพอเธอได้ตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าตรงข้างหน้ามันได้มีไมค์กำลังยืนอยู่พอดีและวันนั้นเขาก็ได้ขอเข้ามานอนกับเธอสักพักซาร่าก็ได้ยินเสียงแมลงวันที่กำลังบินอยู่ภายในห้องเธอจึงได้ลุกขึ้นมาดูปรากฏว่ามีฝูงแมลงวันเกาะอยู่ตรงประตูห้องใต้ดินเต็มไปหมดพอเธอได้เดินลงไป เธอก็เห็นว่าที่ตู้มันได้มีคราบเลือดที่เน่าเหม็นไหลออกมา และแน่นอนเมื่อซาร่าได้เปิดประตูตู้ออกเธอก็ต้องร้องกรีดเมื่อเธอพบว่าเจ้าฮาลูล่ามันได้ถูกฆ่าตายเป็นที่เรียบร้อยซาร่าก็ไม่สงสัยใครอื่นนอกจากไมค์เพราะช่วงนี้เขามีพฤติกรรมน่าสงสัย แต่ไมค์ก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ วันต่อมาซาร่าก็ได้พาไมค์ไปพบกับอาเธอร์และอาเธอร์ก็ได้ขอให้เธอรออยู่ข้างนอกเพราะหากซาร่าเข้าไปด้วยวิญญาณอีกดวงจะไม่ยอมพูดอะไร และขณะที่ทำการสะกดจิตไมค์ก็ทำให้เห็นว่าในร่างของเขามันได้มีวิญญาณอยู่สองดวงจริงๆอาเธอร์ก็พยายามถามนะครับว่าวิญญาณอีกดวงคือใครแต่มันก็ปากแข็งไม่ยอมพูดอะไรที่เป็นประโยชน์เลยแถมมันยังขู่ให้อาเธอร์เลิกยุ่งกับเรื่องนี้ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะสร้างเรื่องว่าอาเธอร์บังคับให้เด็กอมนกเขาและเมื่อซาร่าได้ยินเธอก็ต้องเชื่อลูกของเธอมากกว่าคนอื่นอาเธอร์ก็ไม่มีทางเลือกเขาจึงบอกกับซาร่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเขาคิดไปเองซาร่าที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ทำหน้างงว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรเนี่ย พอเธอได้กลับมาที่บ้านเธอก็เห็นว่าจอห์นได้กลับมาแล้วเหมือนกันเขาจะให้ไมค์ไปอยู่ที่อื่นก่อนซึ่งมันคือสถานที่สำหรับเด็กที่มีคนคอยดูแลตลอดเวลาและเขาก็ได้ติดต่อสถานที่ตรงนั้นเอาไว้แล้วตัดฉากมาที่อาเธอร์ตอนนี้เขาบังเอิญไปเจออะไรบางอย่างอยู่ตรงโซฟาซึ่งมันเป็นข้อความที่เขียนว่าเอ็ดเวิร์ดซากาใช่แล้วครับตอนที่อาเธอร์ได้ทำกับไมค์เขาพยายามเขียนชื่อดวงวิญญาณตนนั้นออกมา พออาเธอร์ได้รู้แบบนั้นเขาจึงไม่อยากโกหกซาร่าอีกต่อไป เขาจึงโทรไปหาซาร่าทันทีและเขาก็บอกให้เธอไปค้นข้อมูลของเอ็ดเวิร์ดซากาจนสุดท้ายก็พบว่าเอ็ดเวิร์ดซากาเป็นฆาตกรโรคจิตที่ฆ่าตัดมือผู้หญิงหลายคนแต่สิ่งที่มันแปลกก็คือในวันเวลาที่เขาตายมันได้ตรงกับวันเวลาที่ไมค์เกิดและถ้าดูดีๆดวงตาของเขามันก็คล้ายกันกับของไมค์แต่ยังไงก็ตามเหยื่อรายสุดท้ายก็หนีรอดออกมาได้เธอมีชื่อว่ามาร์กาเร็ตเซนเดอร์หลังจากที่เธอโดนตัดมือเธอก็หาทางหนีออกมาจนเธอได้เข้าแจ้งความกับตำรวจและตำรวจก็ได้ไปจัดการกับเขาจนตายคาที่อาเธอก็ถามนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่ดวงวิญญาณของเอ็ดเวิร์ดต้องการจะทำอะไรบางอย่างที่ค้างคาอยู่และถ้ามันเป็นไปได้ก็รีบหาทางแก้ไขซะก่อนที่วิญญาณของเอ็ดเวิร์ดจะยึดร่างของไมค์แบบเต็มตัวเช้าวันต่อมาซาร่ากับจอห์นก็ได้วางแผนจะส่งให้ไมค์ไปอยู่ที่อื่นซาร่ารับหน้าที่เป็นคนจัดกระเป๋าส่วนจอห์นก็ไปรับไมค์อยู่ที่โรงเรียนแต่ในขณะที่ซาร่ากำลังเก็บของจู่ๆเธอก็ได้พบกับเอกสารที่ถูกซ่อนอยู่ในห้องของไมค์ซึ่งมันคือข้อมูลเกี่ยวกับมาร์กาเร็ตนั่นจึงทำให้เธอรู้ทันทีว่าวิญญาณของเอ็ดเวิร์ดต้องการจะไปฆ่ามาร์กาเร็ตให้ได้ ตัดฉากไปที่จอห์นในขณะที่เขากำลังขับรถอยู่จู่ๆไมค์ก็ได้รู้ความจริงว่าเขาจะถูกส่งตัวให้ไปอยู่ที่อื่นนั่นจึงทำให้เขาโกรธมากๆเขาจึงได้เอากรรไกรตัดไปที่สาย belt และเขาก็ทำให้รถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุพอซาร่าได้ทราบข่าวเธอก็รีบเดินทางมาที่โรงพยาบาลทันทีและคุณหมอก็บอกว่าจอห์นต้องได้รับการพักฟื้นเป็นเวลา2 สัปดาห์เพราะสมองของเขาถูกกระทบกระเทือนอย่างหนักซาร่าก็ได้เข้าไปปลอบจอห์นว่าให้เขาสู้และดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะรู้วิธีจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วต่อมาซาร่าก็ได้เดินทางไปที่บ้านของมาร์กาเร็ตและด้วยความที่ไมค์ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเธอจึงได้พาเขาไปด้วยแต่เธอก็ไม่ไว้ใจเธอจึงให้เขากินยาสลบจนเขาได้หลับไปตลอดทางพอไปถึงซาร่าก็ไม่รอช้า เธอจะเข้าไปจัดการกับมาร์กาเร็ตทันที เพราะเธอคิดว่าสิ่งที่วิญญาณอยากจะทำคือสิ่งนี้ แต่ยังไงก็ตามซาร่าก็ทำไม่ลง เพราะเธอเห็นสภาพของมาร์กาเร็ตที่น่าสงสาร นั่นจึงทำให้ซาร่าได้รีบวางปืนลงนะครับ แต่จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ไมค์ได้แอบเข้ามาในบ้านตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ และเขาก็วิ่งเอามีดเข้ามาจัดการกับมาร์กาเร็ตจนตาย เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของซาร่า และพอฆ่าเสร็จ ไมค์ก็รีบวิ่งเข้าไปที่สวนข้างบ้าน ซาร่าจึงได้ตามเขาเข้าไป และเขาก็เห็นว่าไมค์กำลังนั่งร้องไห้อยู่เพียงคนเดียว เธอจึงจะเข้าไปปลอบลูก แต่เธอกลับพบว่าคนคนนั้นไม่ใช่ลูกของเธออีกต่อไป วิญญาณของเอ็ดเวิร์ดก็บอกว่า ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว วิญญาณของไมค์ไม่ได้อยู่ที่นี่ และดูเหมือนเขาจะไม่สามารถกลับเข้าร่างได้อีก พอซาร่าได้รู้แบบนั้น เธอก็โมโหมากๆ เธอเอาปืนขึ้นมา เพื่อจะยิงไปที่ไมค์แต่จู่ๆก็มีเสียงปืนได้ดังขึ้นหนึ่งนัด และหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า คนที่ยิงก็คือชาวสวน ที่เขาเห็นว่าซาร่าจะฆ่าลูกตัวเอง เขาจึงได้จัดการกับเธอจนตายคาที่ และวิญญาณก็ได้ใช้โอกาสนี้ วิ่งเข้าไปทำทีกอดชาวสวนคนนั้น ก่อนที่หนังจะจบ ไมค์ก็ถูกรับเลี้ยงโดยครอบครัวใหม่ พวกเขาก็ดีใจมากๆ ที่ได้ไมค์มาเป็นลูก แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่อยู่ในตัวของไมค์มันอันตรายที่สุด และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าพอใช้ได้ หนังไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไป และก็มีบางฉากที่พอทำให้เราได้ตื่นเต้น ส่วนตอนจบ ผมก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะเดาออก ว่าการจบแบบนี้มันเป็นสูตรสำเร็จของหนังทั่วๆไป แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด มันเป็นเพียงการสปอยหนังเท่านั้น ถ้าผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมตามอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และก่อนที่จะจบคลิป ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ